สวัสดีครับ ผมเฮียคิม Open Road นะครับ วันนี้ จะนำเสนอรถยอดนิยมอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ เป็น Subaru XV นะครับ และก็ตัวนี้เป็นตัวขับ สี่ Full Time ซึ่งเป็นเป็นเอกลักษณ์ของ Subaru อยู่แล้วนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่ารถดาวลูกไก่นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับมีความโดดเด่นก็คือเป็นชุดแต่ง STI รอบคันเลยนะครับ อย่างที่บอกไปครับ Subaru นะครับเป็นขับ สี่ Full Time นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ โลโก้นะครับก็เป็นดาวลูกไก่นะครับ ส่วน ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของเบนซิน ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ให้อัตราแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ในส่วนของชุดแต่งต่างๆ ก็จะเป็นค้ำเครื่องนะครับของ STI ท่อโฮสนะครับ เป็นของ STI อ่ะแล้วก็โครงสร้างนี่เดิมหมดเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับเลย รถคันนี้สภาพดีมากๆ แค่ชุดแต่งใครได้คันนี้ไปแค่ชุดแต่งก็คุ้มแล้วนะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็ก Subaru XV นะฮะ ไฟเลี้ยวกระจกข้าง แหลกหลังคา แล้วก็สเกิร์ตข้างนะครับ เป็นของ STI นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็น wing หรือสปอยเลอร์บนนะครับ เป็นของ STI อ่า นะครับ แล้วก็เพจ แล้วก็ชุดสปอยเลอร์หลังนะครับ เป็นของ STI แล้วก็ไฟเบรกเป็นของสปอร์ตนะครับ เป็น smoke นะ สีขาว อ่า เปิดมาก็จะเป็นในส่วนของห้องห้องสัมภาระนะครับ เก็บสัมภาระได้นะครับ แล้วก็เบาะสามารถพับได้ด้วยนะครับ ภายในนะครับก็ในส่วนด้านหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับพวงมาลัยสามก้าน มี paddle shift มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบ cruise control ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของเรือนไมล์นะครับ แล้วก็มีมอนิเตอร์ อยู่ตรงตรงกลางนะครับ แล้วก็ในส่วนของจอเจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นจอ Android มาให้แล้วนะครับ มูลค่าเกือบหมื่นเลยนะครับคันอันนี้นะครับ คุ้มค่า แล้วก็เบาะเป็นเบาะหนังอ่าแล้วก็ด้านหลังนะครับ นั่งสะดวกสบาย คันนี้นะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนจัดไฟแนนซ์ได้ครับทุกไฟแนนซ์เลยเดี๋ยวเรามีบริการไฟแนนซ์ให้นะครับ
Subaru XV คันนี้มีระบบ อี บี ดี หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ระบบควบคุมการกระจายแรงเบรก เป็นระบบที่ช่วยปรับความสมดุลของแรงเบรกที่ล้อหน้าและล้อหลังให้เท่ากัน โดยระบบนี้จะทำงานร่วมกับระบบ เอ บี เอส เซ็นเซอร์ที่ใช้วัดความเร็วคงที่ล้อหน้าและล้อหลัง โดยแยกการทำงานของระบบเบรกในแต่ละล้อ ให้สามารถทำงานโดยอิสระ สอดคล้องกับสภาวะการขับขี่และการเบรก ให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
เปิดทำการทุกวันครับ แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะฮะแล้วก็โชว์รูมของเราอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาเข้านะครับบางแคมาไม่ถูกไง add ไลน์มาที่ แอท โอเพ่นโรด นะครับเดี๋ยวทีมงานเราจะส่ง location ไปให้สุดท้ายนี้เฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ